ยังเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสังเกตอย่างมาก จากการทำงานของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินที่ประกาศตน เป็น The Salesman in Thailand ครับ
โอ้
เขาว่ากันว่า
ครับ
นายกรัฐมนตรีที่เดินหน้าโรดโชว์ขายเป็นเซลแมนนั้นทำให้บริบทของผู้นำตกต่ำเขาว่า
ทำไมตกต่ำอ่ะ ฝ่ายค้าน
ฝ่ายที่ว่า
เอาฝ่ายสว ฝ่ายค้านเคยบอกไหม
ก็ ทักท้วงบ้างแต่ไม่ถึงขนาดนั้น
สวบอกว่าไม่ใช่หน้าที่เป็นหน้าที่นุ่นรองภูมิธรรมนุ่น ก็ดีไปเป็นเหตุผลตอนที่สวซักฟอกตามมาตรา153ใช่ไหมเมื่อ 25 มีนาเนี่ยพูดถึงว่านายกไม่ควรเป็นเซลแมนไม่ควรทำหน้าที่โรดโชว์ควรให้ท่านรองภูมิธรรมนายกก็ตอบโต้ไปหลายเรื่องมาว่าเป็นหน้าที่ของผู้นำ
ครับ
เพราะต้องบอกให้โลกรู้ว่าเราเปิดประเทศแล้ว
ใช่
ทำให้เหตุผลสำคัญส่วนหนึ่งในการอภิปรายซักฟอกเนี่ยนำไปสู่ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี เลขาธิการ BOI ต้องมาตั้งโต๊ะแถลงเลย
ความเป็นจริง
ครับ
ไม่ต้องแถลงครับ เพราะบริบทของความเป็นผู้นำประเทศในการเดินหน้าเดินทางไปเจรจาความเมืองและดึงนักลงทุน
ครับ
เป็นหน้าที่นายกรัฐมนตรีโดยตรงครับ
ทำถูกต้องแล้วล่ะครับ
ทำถูกต้องประเด็นคำถามของสังคมที่สะท้อนออกมาเราขมวดปมได้8คำถามเดี๋ยวเราค่อยว่าคำตอบกัน
แน่นอนครับเหตุผลที่นำไปสู่ว่า ตั้งโจทย์ต่างๆที่นายกขับเคลื่อนนโยบายเนี่ยนะในการที่จะไปโรดโชว์ต่างประเทศเนี่ยมีอยู่8คำถามทำไมเนี่ย
ทำไมประเทศไทยมีทำเลทองแต่ไม่เจิดจ้าบนเวทีโลกเท่าที่ควร
นี่ ไงต้องไปบอกเขา
เห็นไหมล่ะ ต่อมา ทำไมประเทศไทยมีทรัพยากรทุกด้านที่ดึงดูดคนทั่วโลกให้มาเที่ยวได้แต่ทำไมจึงไม่ค่อยมีเทศกาลระดับโลกในเมืองไทย
ก็ต้องโรดโชว์ครับ
ต่อมาเรามีผลผลิตทางการเกษตรที่สุดยอดที่สุดแล้ว ทำไมยังคว้าเบอร์หนึ่งในประเทศส่งออกสินค้าเกษตรของโลกไม่ได้
เราต้องวางยุทธศาสตร์แล้วก็บอกชาวโลกเขาครับ
ทำไมประเทศไทยที่มีอาหารถูกปากของคนทั้งโลกแต่ผู้ประกอบการยังร้องขอความช่วยเหลือ เห็นไหมล่ะ
เราต้องบอกคนทั้งโลกเหมือนกันทำไมการเข้าถึงแหล่งเงินทุนถึงยากเย็นทั้งที่ไทยมีธุรกิจการเงินทันสมัย
นี่
ทำไมเรายังไม่มีอุตสาหกรรมด้านบริการสาธารณสุขระดับโลกทั้งที่ชาวต่างชาตินิยมเข้ามาใช้บริการการแพทย์ในไทยทำไมประเทศไทยคือผู้นำการผลิตส่งออกรถยนต์ของโลกแต่ทำไมบางค่ายจึงคิดไปผลิตที่ประเทศอื่นอันนี้เนี่ย
เนี่ยเห็นไหม
เรื่องนี้ก็ตอนโลดโชว์ก็พูดเยอะ ทำไมบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำของโลกจึงเข้ามาลงทุนในไทยน้อยทั้งที่คนไทยมีฝีมือระดับแชมป์นวัตกรรมนานาชาติมากมายไอ้นี้ก็ที่ไปฮะเรื่องที่ไปโรดโชว์ Data Center เรื่อง cloud ต่างๆเนี่ยฮะ
นี่คือไม่ใช่เจ้าหนูจำไม่นะ แต่เป็นคำถามที่รัฐบาลเศรษฐาตั้งโจทย์ขึ้นมาแล้วลงมือทำครับ
ครับ
6 เดือน 7 เดือนที่ผ่านมา
นี่
นายกรัฐมนตรีจึง on tour ต่างประเทศครับ
ครับ
เรานำเสนออยู่เรื่อยๆให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่า on tour ทั้งหมด6 เดือนกี่ประเทศพี่วี
14 ประเทศ 14 ประเทศ
14 ประเทศถือว่าเป็นนายกรัฐมนตรีที่ ขยันในการเดินทางไปเจรจาดึงนักลงทุนดึงศักยภาพของประเทศไทยให้คนทั้งโลกได้เห็นมากที่สุดครับ
แน่นอนครับพอเดินทางไปที่ประเทศเขาต้องมีคำถามจากฝ่ายค้านจากสวและจากประชาชนเจ้าของประเทศว่าแล้วเราได้อะไรกลับมาบ้างในช่วงเวลาที่นายกไปใช้พื้นที่ในต่างประเทศในการโลดโชว์นั้นแน่นอนครับที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีนะหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากร
พี่ปืน
รู้สึกเป็นผู้แทนการค้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีและเป็นผู้แทนด้านการค้าด้วย กับ เลขา BOI ต้องมาแถลงข่าวว่าทำไมนายกต้องโรดโชว์ต่างประเทศครับ
วันนี้เนี่ยคงต้องบอกกับ พี่น้องสื่อมวลชนนะครับและท่านประชาชนที่ฟังอยู่เนี่ยว่าถ้าเปรียบเทียบนะฮะประเทศไทยในเรื่องของการแข่งขันจะนำไปสู่No Carbon Society เนี่ยนะครับคงต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยฟังแล้วก็จะเหลือเชื่อนะครับว่าเราเปรียบเทียบเป็นกระต่ายกับเต่าเนี่ยเราคือกระต่ายนะครับเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยยังเผาถ่านหินอยู่เลยนะครับที่จะผลิตไฟฟ้าเผาถ่านหินในสัดส่วนที่สูงมากด้วย 50-60% ของกำลังไฟฟ้าที่เขาผลิตออกมาส่วนไทยนั้นเนี่ย การผลิตไฟฟ้าใช้แก๊ส 70% ครับพลังงานสะอาด 20% ครับแล้วก็ถ่านหินเนี่ยอยู่ที่ 10% นะครับซึ่งตรงนี้ก็มีแผนของกระทรวงพลังงานที่ชัดเจนแล้วว่า อยู่ในแผน Power Development Plan เนี่ยว่าภายในปี 2040 เนี่ยเราจะไม่มีถ่านหินแล้วนะครับเราจะเพิ่มพลังงานสะอาดเนี่ยขึ้นไปเป็น 50% แล้วก็แก๊สเนี่ยเป็น 50% ทำให้เรามีทั้งความเสถียรในเรื่องของพลังงานที่เราผลิตได้เองไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าแก๊สนะครับมากมายเหมือนแต่ก่อนทำไมเราถึงได้เป็นกระต่ายอย่างที่ผมพูดนะฮะตราบใดที่กระต่ายไม่หลับนะฮะยังไงก็ต้องชนะวันยังค่ำนะครับ
ก็ต้องไปบอกต่างชาติ
นี่พี่วี
ครับ
หม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรที่ปรึกษานายกรัฐมนตรี
ครับ
กลายเป็น Mister Lobbyist ไปในตัว
ทำไม
เดินทางไปไหนไปกับนายกทุกที่เลย
แน่นอนครับ BOI แถลงว่า 6 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยไปเจอเนี่ย big corporate ต่างๆทั่วโลกหลายภูมิภาคเนี่ยสร้างเงินลงทุนได้ 5.5 แสนล้านบาทฮะ
ตัวเลขนี้คือตัวเลขที่ต่างประเทศเข้ามาขอ
ครับ
BOI ในการลงทุน
60 บริษัทอะ
จาก 60 บริษัทนะ
ไปเจอครั้งนี้60 บริษัทนะ14 ประเทศเนี่ยเจอ60 บริษัทอะโอ้โหเยอะมาก
นั่นสะท้อนว่าการเดินทางไปต่างประเทศมีผลทางจิตวิทยาไม่เล็กไม่น้อย
ครับ
ที่ดึงให้ต่างประเทศเข้ามาลงทุนในประเทศไทย
มาดูไส้ในที่มูลค่าการลงทุนรวม 558,000 ล้านบาทเนี่ย
มันอยู่ในหมวดไหนบ้าง
ที่รถโชว์เนี่ยมีหมวดอะไรบ้างดูดิ
หมวดรถยนต์และชิ้นส่วน 210,000 ล้านบาท
นี่ขอสนะ
หมวดดิจิทัล
ครับ
250,000 ล้านบาทครับ หมวดอิเล็กทรอนิกส์เซมิคอนดักเตอร์ 95,000ที่เหลือเป็นหมวดอื่นๆครับ
นี่คือเบื้องต้นที่ตลอด 6 เดือนนะที่ไปโรดโชว์มาแล้วก็
นี่ สำคัญที่สุดนะนี่คือตัวเลขที่เกิดขึ้นและเขาคาดว่าจากการโลดโชว์แต่จริงๆอ่ะมันจะเกิดมรรคเกิดผลมากน้อยแค่ไหน
จากการโรดโชว์ ครับ
เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ
ครับแน่นอนครับตัวเลขเมื่อกี้เฉพาะปี 2566 ที่มีการขอส่งเสริมการลงทุนเนี่ย 8.5 แสนล้านเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยว่าเฉพาะปี 66 เนี่ย 8.5 แสนล้านเนี่ย
ครับ
มันบอกอะไรบ้างระดับสูงสุดในรอบ 9 ปีนะ
นี่ขอรับการส่งเสริมการลงทุนครับ
คือในปี 6 เนี่ย 8.5 แสนสูงสุดในรอบปีที่สำคัญถ้าดูเฉพาะ FDI พี่
นี่
นี่นะเติบโต 72% ยัง FDI ยังจาก 65 เป็น 6 พี่โอยังนั่นน่ะ 72% 72% นะจากปี 65 เทียบ
เป็น
66
เขาเรียกเป็นการลงทุนโดยตรง foreign direct investment
Direct Investment และถ้าดูเฉพาะไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วเนี่ยนะมูลค่าการลงทุนโดยตรง FDI เนี่ยขยายตัวเท่าไหร่นี่พี่โอดูตัวนี้ 145% ไตรมาสสุดท้ายปี quarter ที่แล้วซึ่งรัฐบาลเข้ามาหรือยังเข้ามาแล้วไงพยายามบอกว่าการโรดโชว์เนี่ยส่งผลให้
เข้ามาแล้ว
FDI กระโดดไตรมาสสุดท้ายเนี่ย 145% นี่สิ่งที่ BOI พยายามออกมาแถลงว่าการโรดโชว์ของเซลแมนเนี่ยได้ผล
นี่
นี่
จุดยุทธศาสตร์ในการโรดโชว์ในต่างประเทศของเรา
ครับ
ของนายกรัฐมนตรีและคณะเขามุ่งเน้นไปที่ไหน
4อุตสาหกรรม4ยุทธศาสตร์หลัก ยานยนต์ไฟฟ้าหรือว่า EV มาแรงมากครับนี่ไอ้มอเตอร์โชว์ที่กำลังอยู่ตอนนี้นะ
ครับ
โอ้โหนี่คึกคักเลย
EV
EV คึกคักเลย
ต่อมา
อิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์ไอ้นี้ก็โอ้โหความต้องการเยอะมากอันนี้เยอะมากใครมีแร่ใครมีอะไรใครมีแร่มีอะไรนี่
อันนี้ต้องการชิปของเราเป็นไดรฟ์ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นเซมิคอนดักเตอร์ในรูปแบบชิป
แน่นอนครับอันที่ 3 ยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมอันที่ 3 ที่สนใจคือ Data Center เราอยากเป็นศูนย์กลาง Data Center
เอาแล้วที่ไปเจรจากับ Microsoft เจรจากับเดล
นี่แหละก็ Data Center Google AWS ต่างๆเนี่ยก็หรือว่าอะไรอ่ะเนี่ยก็เป็นหัวใจสำคัญนะอันที่ 2 คือ Cloud Service
โลกอวกาศในเก็บ Data กันในอวกาศครับ
นี่แหละ
มาแทนกระดาษครับ
เพราะ60บริษัทต่อเดือนที่ไปเนี่ยก็คุยในส่วนนี้แหละ
มาดูระบบคลาว
เฉพาะ cloud เมื่อกี้พูดถึง cloud นะฮะ cloud นะครับ
เก็บข้อมูลลงทุนแต่ต้องลงทุนสูงมากเพราะใช้ไฟสูงเร็ว
ต้องบอกว่าพอพูดถึง cloud เนี่ยตอนนี้ต้องบอกว่า Market Share ระดับโลกนะ
ครับ
มี 3 บริษัทที่เป็นเจ้าของ Market Share แน่นอนครับ AWS Amazon Web Service อันดับหนึ่งตอนนี้ Market Share 31% ที่แบบใหญ่สุดมี
ลงทุนคลาวด์นั่นนะ Data Center
Market Share เลยที่แบบมีสมาชิกมีอะไร
โอเค
อันที่ 2 24% Microsoft ต้อง Microsoft เลย
อ๋อ Azure
นี่ไม่ Azure Microsoft อันที่ 3 นี่รู้จักกันดี Google Cloud นี่ 11% นอกจากนั้นก็อาลีบาบานะครับ มีอะไรกัน
มี Salesforce
IBM นะ Salesforce นะ
Oracle
Tencent เนี่ยพวกนี้ฮะอื่นๆอีก 21% แต่ว่าเนี่ยอยู่ใน 3 เจ้านี้ซึ่งทั้ง 3 เจ้านี้นายกไปเนี่ยไปพบมาหมดแล้ว และ
ยักษ์ใหญ่
ข่าวว่าเดือนพฤษภาเนี่ย หนึ่งในบริษัทนี้จะมาพบนายกลงนาม MOU
พฤษภาเนี่ยนะ
พฤษภา ไม่รู้ 30% หรือ 24% หรือว่า 11% เนี่ยให้จับตาเดือนพฤษภาเนี่ยจะมานี่เฉพาะเมื่อกี้ที่พี่โอถามเรื่อง Cloud Service กับ Data Center เนี่ย ในเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนี่กลุ่มพวก
สามบริษัท
สาย ญี่ปุ่นจีนหัวเว่ยใช่ไหม
อันนี้เป้าหมายเราขอ3บริษัทที่มานะ
เนี่ยศึกษาโอกาสลงทุนเนี่ยบริษัทนี้ให้ดูไปเนี่ยระหว่างตัดสินใจ
อยู่ระหว่างการตัดสินใจขอ BOI 3บริษัทครับ
และที่ลงทุนอยู่เดิมนี่อยู่นี่แหละ
อ๋อ
อันเนี้ย Tencent
หัวเว่ย Tencent
หัวเว่ย อาลีบาบา
Telehouse Alibaba True
นี่เพียบแล้ว
iNet NT อันนี้ของคนไทย
ไอ้นี่ของไทยด้วยทั้งไทยทั้งฝรั่ง
อเมริกามีทั้งหมด
ไอ้เนี่ยระหว่างตัดสินใจขั้นสุดท้ายยื่นคำขอ BOI นี่ Google กับ Microsoft
พี่วีที่หารือนี่7บริษัทนะ
7 บริษัทหารือจะ
และระหว่างตัดสินใจขั้นสุดท้าย
นี่
3บริษัท
ไงต้องลองดูว่าเนี่ยทั้ง Google กับ Microsoft จะมาเซ็นลงนามมาไหมจะลง
มาดู
นี่ AWS มาแล้วสวิต
ยุโรป มีอยู่ 3บริษัทที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่นายกรัฐมนตรีเดินทาง
ที่นายกก็พบนะ
เข้าพบครับ
ครับ
นั่นแสดงว่าการเข้าพบการโรดโชว์ของเซลแมนมุ่งตรงไปที่4กลุ่มเป้าหมายเลยนะเนี่ย
เมื่อกี้พูดถึงอุตสาหกรรม EV ใช่ไหมลองไปดูดิที่นายกไปคุยมีใครบ้างอะเพียบเลยอะ
อ๋อ นี่ 10ยานยนต์มีเทสลามีโฟก
ใช่ไหม
นะ
โอ้โห
มีใครอีก
เอาแน่
มีสเตลติก มีเบนซ์ นี่ยานยนต์สมัยใหม่นะ
ครับ นี่คือทาง BOI และที่ปรึกษานายกพยายามที่จะรวบรวมให้เห็นว่าตลอด 6 เดือนกว่าๆการลดโชว์ของเซลแมนที่ชื่อเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีนั้นประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเพราะฉะนั้นพยายามตอกย้ำว่าการลดโชว์ในนามผู้นำนั้นเป็นเส้นทางที่ถูกต้องแล้วครับ